บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ มาพบอีกครั้งของการรีวิวรถนะคะ วันนี้นะคะนี่มีรถสวยๆคันหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ Nissan Pulsar นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นปี สองพันสิบสาม นะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด วี นะคะ เป็นตัวรองท็อป ซึ่งต้องบอกเลยฟังก์ชันแล้วก็ออปชันเนี่ยเยอะมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัย multi แล้วก็มีซันรูฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมาดูภายในนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูรอบๆคันแล้วก็ข้างหน้าก่อนนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยมีความสวยงามยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกนี่เลยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ นี่เลย ขอบโครเมียมนะคะ ถัดมาหลอดไฟของเขานะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจน ซึ่งรุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์แล้วเนาะรุ่นนี้ถือว่าสวยงามค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นสีแดงสดเดิมจากโรงงานนะคะ รถยังไม่ผ่านการเก็บสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยสวยงามยังไงบ้างนี่เลยแม็กของเขานะคะ เป็นแม็กอลลอยเดิมจาก Nissan มาเลยนะคะ ยังไม่ผ่านการเปลี่ยนแม็กอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดิมๆนะคะ ถัดมานี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ซึ่งมีไฟเลี้ยวติดอยู่ในตัวกระจกรถเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยรุ่นนี้ก็ใส่สเกิร์ตรอบคันนะคะ นี่เลยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆ แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยนี่เอารถเนี่ยมารีวิว ถือว่าเป็นรีวิวดิบเลย คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เออ สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสวย นี่ชอบมากเลยรุ่นนี้นะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ อ่า จะคล้ายๆกับ Nissan Note นะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Nissan Pulsar คล้ายๆกันนะคะ เป็นตูดตัด แต่อันนี้จะสวยในอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย มาดูในส่วนของหลอดไฟนะคะ หลอดไฟของเขาเนี่ยมีค่อนข้างที่จะ แปลกนะคะ แปลกตาจากรุ่นที่ผ่านๆมาที่นี้เห็นนะคะ นี่เลยเป็นหลอดไฟแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะคะ ถือว่าสวยงามออกแบบมาโดยแบบลงตัวสุดๆนะคะ ข้างหลังนะคะมาพร้อมนี่เลยที่นี้บอกไว้ก็คือมีสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เราแล้วนะคะ นี่เลยข้างหลังก็แบบนี้เลยจะมีโลโก้คำว่า หนึ่งจุดแปด วี นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ต้องบอกว่าฟังก์ชันเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวนี้จะเปิดดูข้างหลังก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูภายในรถ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเปิดข้างหลังก่อนนะคะ ว่าข้างหลังเนี่ยมีความกว้างแล้วก็มีอะไรให้เรามาบ้างนะคะ นี่เลย เมื่อเปิดออกมาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น ห้า ประตูนะคะ เปิดข้างหลังได้ ข้างหลังเนี่ยสามารถเก็บสัมภาระนะคะ ได้พอสมควรเลยต้องบอกว่ามีความกว้างพอสมควรเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมนี่เลยนะคะ จะมีถาดวางของนะคะของ Nissan มาเลยนะคะ แล้วก็จะมีตะแกรงนะคะ เผื่อว่าเราจะใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถใส่ในตะแกรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องมือยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูภายในรถกันบ้างดีกว่าว่ารุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่าง แล้วก็มีความแปลกใหม่ยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นกุญแจ Smart Entry นะคะ ถ้าสมมติว่ากุญแจเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเนี่ยถ้าอยู่ในรัศมีของตัวรถเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะคะ ก็คือแค่กุญแจอยู่ในรัศมีแล้วเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็เปิดรถได้เลยนะคะ อ่ะล็อก เฮ้ เดี๋ยวเราแค่เปิดตรงนี้นะคะ รถก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวรองท็อปนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราเข้ามาเนี่ยคือในส่วนของพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถอ่าปรับเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียง หรือรับสายวางสายบนพวงมาลัยได้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าสามารถรับรับคำสั่งด้วยเสียงได้เช่นกันนะคะ นี่เลย เดี๋ยวก่อนอื่นนี้ขออนุญาต สตาร์ทรถก่อนนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านการใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่แอดมินนะคะ แพนไปที่ตรงเลขไมล์นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งในตัวเรือนไมล์ของเขานะคะเนี่ยก็จะแสดงผลในส่วนของอุณหภูมิภายตัวนอกรถด้วยว่าข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ นี่เลย พวงมาลัยคันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะต้องบอกว่าเจ้าของเดิมมาใช้งานไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสภาพอะยังใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้นะคะคอนโซลนี่เลยนะคะ จะออกสีเทาเข้มนะคะ ไม่สีดำนะ แต่ว่าเป็นสีเทานี่เลย ก็คือเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะแปลกใหม่จากตัวอื่นๆที่เราดูนะคะนี่เลย ในส่วนของเครื่องเล่นของเขานะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบจอทัชสกรีนนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ซี ดี นะคะ เล่นได้ตามปกติเลยเนาะนี่เลยก็สามารถใช้งานได้ทุกอย่างนะคะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ คันนี้นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับแอร์ได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่เลย แล้วก็จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีซันรูฟด้วยนะคะ เดี๋ยวดิจะให้ทางทีมงานนะคะแพลนกล้องขึ้นไปนะคะนี่เลย ก็สามารถเปิดได้ ก็รุ่นนี้ต้องบอกว่าสะดุดตามากๆ เพราะว่าแตกต่างจากรุ่นที่ผ่านๆมา นี้มั่นใจว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ รุ่นนี้ซึ่งทางนี้เองก็เพิ่งเห็นในครั้งแรก สัมผัสได้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าแบบมันน่ามันน่าขับมากอะด้วยออปชันของเขานะคะนี่เลยก็ข้างบนก็สามารถเปิดซันรูฟได้นะคะรุ่นนี้นะคะตัวในรถเองเนี่ยค่อนข้างมีความกว้างแล้วก็รู้สึกว่านั่งค่อนข้างที่จะสบายมากเลยตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะก็ถือว่าทำความสะอาดได้ง่ายรุ่นนี้นะคะเพราะว่าเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังตั้งแต่เดิมด้วยนะคะนั่งแล้วก็รู้สึกว่าโอเคในตัวระบบความปลอดภัยนะคะในเรื่องของ Airbag ก็มีอยู่สองจุดนะคะก็จะมีข้างหน้าของผู้โดยสารแล้วก็อยู่บนพวงมาลัยนะคะนี่เลยเดี๋ยวนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูในส่วนของข้างหลังผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าว่าข้างหลังเนี่ยเวลานั่งแล้วรู้สึกว่ามันสบายหรือว่ามันกว้างมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นะคะตอนนี้ก็อยู่ข้างหลังเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยมีความกว้างไม่น้อยกว่าข้างหน้าเลยนะคะในส่วนของ headroom ก็ยังให้ความแบบนั่งแล้วรู้สึกสบายสบายตัวนะคะแล้วก็เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นั่งแล้วรู้สึกว่ามันสบายมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะในสำหรับคันนี้แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยสภาพเนี่ยเป็นยังไงมั่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะเปิดราคานะคะสำหรับใครที่ดูอยู่อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเดี๋ยวนี้จะเปิดราคาช่วงท้ายคลิปกันดีกว่าต้องบอกไว้เลยว่าราคาเนี่ยเป็นราคาพิเศษมากๆแล้วก็ประหยัดสุดๆเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด วี นะคะเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยรับประกันนะคะเครื่องยนต์เดิมจาก Nissan มาเลยนะคะสภาพเนี่ยไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะคะในส่วนความเดิมของเขาต้องบอกว่าเดิมทุกอย่างต้องบอกก่อนนี่ต้องแบบบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยยังไม่ได้เก็บงานนะคะนี่นำมารีวิวแบบดิบเผื่อว่าใครมองว่าเฮ้ยมันยังสกปรกอยู่ใช่ค่ะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้เก็บงานนะคะอันนี้คือถ่ายดิบๆสภาพยังไงนี่ก็รีวิวแบบนั้นนะคะตำหนิตรงไหนก็จะเห็นตรงนั้นเลยนะคะแต่แน่นอนถ้าใครได้ไปนะคะทีมงานเนี่ยเก็บรายละเอียดเรียบร้อยก่อนส่งมอบลูกค้าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามอีกอย่างนะคะอยากจะเน้นนะคะนี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของฝากระโปรงรถนะคะรุ่นนี้ก็ยังไม่ผ่านการแกะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็น น็อตเดิมนะคะไม่เคยการแกะยังไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวเม็ดอาร์ตต่างๆก็ยังปกติเดิมจากโรงงาน Nissan นี่เลยนะคะเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบนี้เลยนะคะใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้จะเปิดราคากันเลยดีกว่าเนาะ นะคะรุ่นนี้นะคะ Nissan Pulsar นะคะ หนึ่งจุดแปด วี นะคะรุ่นนี้เราขายราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับอ่า Nissan นะคะที่กำลังหารุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้หายากมากๆนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถมาดูได้นะคะตอนนี้มีอยู่คันเดียวเท่านั้นนะคะถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของก็สามารถเข้ามาจับจองก่อนได้เลยเนาะหรือถ้าใครอยากจะสอบถามรายละเอียดก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด สอง ห้า เก้า ค่ะหรือสามารถติดต่อได้ทางที่เพจบอยรถบ้านทุกสาขาค่ะสำหรับวันนี้ นะคะ ใครที่ชื่นชอบอารีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากให้นีรีวิวคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ